วิ่ง TokyoLegacyHalfMarathon สนามนี้ผู้จัดเดียวกับโตเกียวมาราธอนเลยค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก World Major และแน่นอนงานใหญ่แบบนี้ของแจกของฟรีเยอะเหมือนเดิม
กระเตงแฝดตะลุยฟัด โอเค ไม่ได้เอาบัตรเครดิตมาก็ไม่ต้องเสียทรัพย์เลิศ
งานนี้ก็มีของที่ระลึกขายเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้วก็ลายมันเนี่ยเป็นสีรุ้งๆเหมือนโตเกียวมาราธอนเลยซึ่งแม่ชอบมาก แต่เอาล่ะ ก็เป็นโชคดีของเราไปไม่ได้เอาบัตรเครดิตมา รับ bib ไปเราก็กลับกัน เตรียมตัววันแข่ง ซึ่งเราก็ไม่ต้องตื่นเช้ามากค่ะ เพราะว่าที่พักเนี่ยอยู่ตรงข้ามจุดสตาร์ทเลย แล้ววิ่งฮาล์ฟมาราธอนมันก็ไม่ได้เริ่มแบบไก่โห่ ซึ่งดีมากมากเนี่ยการจัดการมันก็ดีมากเลยนะ คือญี่ปุ่นเนอะทุกอย่างก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เราก็เดินตามทางตามคนเข้าไปค่ะ แล้วก็มีพี่ๆคนไทยมาวิ่งด้วยอีกเยอะเลยนะหมามามากับ Let's Run the World จ้าอ๋อแล้วลืมเล่าไป แล้วก่อนที่เราจะสตาร์ทนะ ต่อแถวรออยู่ ก็มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเขามาทัก บอกว่า อุ๊ย เป็นนางงามเหรอ เขาก็เป็นนะ เขาได้ Final List ของ Missus Japan แหละ แบบเข้าสิบคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ
แกเขาไม่ธรรมดานะ เขาเป็น เอ็ม ดี พี เอช ดี เลยนะแก ไงล่ะ แก๊งมิสซิส
นางงาม Missus นี่คือนางงามตัวแม่ตัวมัมจริงๆ และนี่เราก็กำลังจะเข้าไปที่จุดสตาร์ทค่ะ ซึ่งเราจะสตาร์ทจากใน stadium แบบนี้เลย เริ่มมาก็ฝนตกเลยจ้า มันต้อง jog ไปก่อนนิดนึงก่อนที่จะก้าวข้ามผ่านจุดสตาร์ทนู่นไง checkpoint อยู่นู่นแล้วเราก็เริ่มวิ่งค่ะ
ใครคิดจะทำความเร็วไม่ต้องคิดนะคะ แน่นๆตลอดทาง ไม่โล่งจ้ะ วิ่งตามเขาไปนี่แหละสนุกดี
ครั้งนี้แม่อยากลองแต่งแฟนซีบ้าง เออญี่ปุ่นนะเนาะเขาก็ใส่กันอยู่แล้วจะได้ไม่อายมาก แล้วอะไรล่ะที่เป็นเราดี ก็เอานี่ละกัน ทั้งมงกุฎแล้วก็สายสะพาย
โอเคครั้งแรกของการใส่มงและใส่สะพายวิ่ง คือเราเพิ่งรู้ว่าเวลาเราวิ่งไปสายสะพายมันจะหลุดมันจะหลุด เพื่อไม่ให้สายสะพายหลุดนะ ต้องกำไว้ข้างเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหล
เออกำวิ่งไปตลอดทางเนี่ยแหละ ประสบการณ์น้อยไง เพิ่งเคยเป็นนางงามแล้วก็เพิ่งเคยแต่งแฟนซีวิ่ง
คิดถูกที่ใส่ครบ แดดออกร้อนแล้ว
เจอพี่ๆนักวิ่งจากประเทศไทยด้วยวิ่งสวนมา
วิ่งสวนกันแบบนี้ก็สนุกดีนะ เราเห็นนักวิ่งฝั่งตรงข้าม เขาจะวิ่งสวนเรามา
โอ้โห แก๊ง elite นักวิ่งขาแรง สับกันมันเลยดูดิ และนี่ก็นักวิ่งวีลแชร์ โอ้ยแรงบันดาลใจแรงฮึดมาตรึมมาดูดิ นี่ก็เหล่า pacer ค่ะเฮ้ยเขาเก่งมากเลยนะ คนเยอะมาก แต่เขาก็พยายามทำให้ speed คงที่ก็ซอกแซกซอกแซกไปตลอดทางเลยอะนับถือมากๆ ส่วน MamaHonda อ๋อตามได้บ้างไม่ได้บ้าง คือบางครั้งเขาแบบซอกแซกเร็วมากแม่ก็เออเออเออไปเถอะ ช่วงไหนที่เราตามทันก็ตามแซงได้ก็แซงไปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดทางเลยค่ะ
โอเค โอเค สิบแปดกว่า โอเค โอเค ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปคุยโทรศัพท์ไป รออยู่ตรงนี้นะ อย่าลืมนะ อากงอาม่าโทรมากำชับ บอกว่าอย่าลืมมองหากันล่ะ อย่าวิ่งเพลิน
เห็นธงไทยแลนด์แล้ว
เห็นธงไทยโบกสะบัดอยู่รู้เลยนี่กองเชียร์คนไทยอยู่ข้างหน้าแน่นอน
เห็นธง เห็นธงไทยแลนด์แล้ว อยู่ข้างหน้าเลยค่ะโหโบกแบบ สวัสดสวย
เห็นธงไทยแล้วมันดีใจใจฟูไงก็ไม่รู้
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ได้ยินเสียงตะโกนเลยฮอนด้ามาแล้ว
นี่ไง พี่แฟน ฮัลโหล ไฮไฟ ไฮไฟจุบที่หนึ่ง จุบที่หนึ่ง จุบหน่อย จุบจุบอีกทีหนึ่ง โอ้ยหล่อ ไม่ปิดดีๆหรอติดดีแล้วลูกลูกถามว่าทำไมไม่ปิดดีๆปิดดีแล้วจุบที่หนึ่งจุบที่หนึ่ง จุบอีกทีหนึ่ง ไปแล้วนะ บายบายนะ I love you บายบายค่ะ บายบาย เจอเด็กๆด้วย เด็กๆให้ธงชาติไทยมาด้วย เส้นชัยเราจบใน stadium เข้า stadium แล้วทุกคน Finish line อยู่นู่น
โอ้ย นี่คือให้วิ่งอีกรอบสนามหนึ่งเพื่อไปจุดเส้นชัย
เย้ เราจะกางไงดี กางนี้เหรอ ฉันทำเป็นผ้าคลุมแล้วกันนะแฟชั่นใหม่ เข้า finish line แล้วทุกคน เย้ ได้เหรียญอีกอันแล้ว รับเหรียญค่ะ ของค่ะ Miss Thailand Miss Thailand Thank you Thank you Bye bye This is Thailand ค่ะ เย้ วิ่งเสร็จมีแจกอะไรเนี่ยชีส ว้าวมีแจกชีสด้วย Thank you มีชีสเล็กๆให้ด้วยน่ารักจัง
เฮ้ย แต่งตัวเป็นนางงามวิ่งนี่เหมือนเราได้มอบรอยยิ้มให้คนรอบข้างอะ
น่ารักอ่ะคิดไม่ผิดที่มาแต่งแฟนซีวิ่งที่ญี่ปุ่น อยู่เมืองไทยไม่กล้าหรอกอายเขาเขินอยู่นี่เหมือนเราไม่แปลกนะคนอื่นก็ใส่นะมีหัวนีโม่มีแบบใส่อะไรแปลกๆเต็มเลยเราก็แค่กลมกลืนกลมกลืน
รับวิทย์รับของเสร็จก็เดินมาหาลูกๆค่ะ นี่ดูเสื้อน้อง เขียนเบ่งไหม My mother runs marathon ไงล่ะ
นี่คืออะไรคะเอาขนมให้หม่าม้าเหรอคะ แชร์ให้หม่าม้าเหรอลูก
โอ้ยลูกชายก็มา service แม่ที่วิ่งเสร็จบอกให้แม่นั่งเอาขนมมาให้ และเราก็ไปยืนเชียร์นักวิ่งที่เหลือต่อค่ะ
คนไทย หนูว่าเป็นกองเชียร์สนุกกว่าวิ่งค่ะ เราเลิกวิ่งมาดีกว่าเรามาเป็นกองเชียร์สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน เห็นไหมตอนแรกเขาก็แบบเฮ้ยเราใส่ดีไหมใส่ดีไหมเออชุดเราเบาเลย เออ
ชอบบรรยากาศงานวิ่งมากอะอบอุ่นหัวใจ แล้วอยู่เชียร์กันจนคนสุดท้าย
โอ้ขั้นสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายสวัสดีค่ะ
สู้สู้ อยู่จนคนสุดท้ายจริงๆ ถ้าเป็น full marathon นะยากมากเลยเพราะมันนาน แต่พอ half เนี่ยมันระยะกำลังดีสนุกมากเลยอะเป็นงานที่ประทับใจสุดๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่บินมาต่างประเทศเพื่อมาวิ่งฮาล์ฟมาราธอนค่ะ
ผลปรากฏการณ์วันนี้นะคะ วิ่ง ยี่สิบเอ็ด โล ฮาล์ฟมาราธอน sub สองค่ะ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสี่ นาที เย้วิ่งใส่มงครั้งแรกแล้วใส่สายสะพายด้วย
ปกติถ้าไปต่างประเทศก็คือไปวิ่ง full คิดว่าไปแล้วก็ต้องเอาให้คุ้ม แต่เอาจริง ยี่สิบเอ็ด คือระยะกำลังดีมากๆ ขอบคุณ Let's Run the World นะคะ ที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี